Birthday ลุงแตงโมนะวันนี้ลุงแตงโมจะพามากินอาหารในเมือง <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้เจกัสซี่กับลุงแตงโมด้วยนะคะวันนี้ นะเป็น FC ลุงแตงโมกับเจกัสซี่หน้าใหญ่สวีเดนด้วยนะคะวันนี้ลุงแตงโมพาเข้าในเมืองนั่งรถบัสประมาณ 3-4 ป้ายนี่แหละค่ะจาก Little House บ้านสวนของลุงนะคะ มานอนบ้านสวนทุกวันเลยช่วงนี้มันร้อน เจ๊กัสซี่กับลุงก็จะไป กินร้านอาหารเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ดูสิสวยเหมือนเดิมเนาะ มาทีไรก็สวยเหมือนเดิมแน่ในเมืองนี่ดูลุงเดินใหญ่เลยเดี๋ยวนี้เขาไปตัดผม มาอย่างหล่อเลยนะคะ วันนี้อ๋อดูสิคะสวยมากเลยเนาะดูดิเจ๊กัสซี่ก็มาอยู่ที่helsingborgสวีเดนมาวันเกิดของลุง <laughs> ดูสิคะสวยมากเลยนะเจ๊กัสซี่ถ่ายให้ดูดูดิลุง แตงโมไปเดินไปโน่นแล้ว ดูดิลุงเดินมาแล้วทุกคน <laughs> ลุงบอกรอเวลา ร้านอาหารเปิด ลุงเดินมาแล้ว <laughs> บอกพร้อมหรือยังฉันจะไปแล้ว ไปกินอาหารแล้วเขาบอก <laughs> คุณพร้อมหรือยัง <laughs> ไปไปกับลุง ดูสิทุกคนมันสวยจริง ๆ นะลุงจะพาไปกิน วันเกิดของลุงวันนี้ วัน 24 birthday ลุงลูดี้ลุงแตงโม นะ restaurant วันนี้ร้านอาหารสวีเดนแกบอก <laughs> แกบอกร้านอาหารสวีเดนนะพักกีฬาวันนี้ แกบอกไปกินอาหารไทยไหมบอกไม่ไม่ไม่ฉันจะไปกินอาหารสวีเดน ฉันมาสวีเดนฉันต้องการกินอาหารสวีเดนเลย <laughs> เลยบอกแกอย่างนี้นะคะ ทุกคนดูสิสวยมากเลยเนาะ ยังสวยเหมือนเดิม มาทีไรก็สวยนะคะ โอ้ยมีป้ายธงชาติไทยแลนด์ด้วย ไทยแลนด์เยอะมาก นะ เจกัสซี่ก็จะเดินไปกับลุงดูสิ ลุงตัดผมอย่างหล่อเลยเมื่อวาน โอเคอู้ตรงนี้บอกร้านตรงนี้เหรอ แต่ยังไม่เปิด นะ โอเค โอเค ร้านเมื่อกี้แต่ยังไม่เปิด เหลือประมาณ10 นาที เดี๋ยวเดินเล่นก่อน เดินรอร้านเปิดก่อนแป๊บหนึ่งนะคะใจเย็นๆนะคะโอ้ดูสิเจกัสซี่ก็จะพายืนบรรยากาศรอบๆมาhelsingborgในตัวhelsingborgทั้งที ก็ถ่ายรูปให้คุ้มสักทีนะเจกัสซี่ <laughs> ตรงนี้ก็สวยนะทุกคนดูสิ ตรงนี้ก็สวยนี่ดูดิยังไม่เปิดเลยร้าน ตรงนี้ก็สวยเป็นร้านอาหารทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงนี้
Big, big, big cookies.
Big big cooking โอ้สวีเดนอันเดนมาร์กเหรอ
Cookies.
เปิดแล้วลุงเดินไปแล้วค่ะ เปิดแล้วร้านสวยเนาะ มาคนแรกเลยมั้ง ร้านเปิดก็มาเลย ดูร้านสิคะสวยมากเลยดูสิ
Put it down.
Birthday ลุงรูดี้ มาที่ร้านสวีเดน ดูสิคะ โอ้ สวยงามมากเลย ดูบรรยากาศสิคะ มันเพิ่งเปิดมันไม่มีคน ดูสวยมากเลยทุกคนดูสวยมากเลยร้านสิเคาน์เตอร์เบียร์เขาน่ากินมากเลย บรรยากาศของร้านสิคะโอ้ดีมากเลยนะบรรยากาศ วันเกิดของลุงวันนี้ มาปาร์ตี้นิดนึงมาปาร์ตี้นิดนึงในเมืองนะคะเป็นไงมาแล้ว อาหารมาแล้วดูสิน่ากินจังเลยดูสิคะวันเกิดของลุง Happy Birthday ลุง ลุงรูดี้ กินอิ่มแล้วค่ะ ดูดีสเต็กของลุงพามากินสเต็กวันนี้ แล้วก็ลุงแตงโมกำลังไปสั่งไอศครีมให้เจ๊กัสซี่นะคะ วันนี้ลุงแตงโมใจดีมาเลี้ยงวันเกิดนะคะ ลุงแตงโมพาไอศครีมนี่ไอศครีมเลมอนเหรอโอ้ได้กินไอศครีมแล้วลุงดูดิ ลุงแตงโมเดินไปจ่ายตังค์อยู่ค่ะตอนนี้ อิ่มแล้วจะกลับกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ทานไอติม ทานสเต็กเสร็จนะคะ ลุงแตงโมบอก เดี๋ยวฉันอยากไปเดินร้านที่สองไปเดินดูอะไรเผื่อได้กินเบียร์อีกสักแก้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ ลองไปดูซิว่าจะได้กินไหมคะวันนี้นะคะ ลุงจะพาเดินดูรอบๆเฮชิงบอยนะวันนี้นะ ไปกับลุงค่ะ ไปร้านที่สองกัน
Ska jag ta den?
ลุงจะไปร้านที่สองแล้วทุกคนดูดูลุงบรรยากาศลุงกินร้านแรกไปแล้วผ่านไปจ่ายตังค์แล้วลุงจะไปร้านที่สอง birthday แกวันนี้ Birthday ลุงแตงโมหน่อยทุกคนนะคะ กำลังจะเดิน มาทีไรก็สวยเหมือนเดิมเนาะเมืองเนี้ย ดูสิ มาทีไรก็สวยเหมือนเดิม เจกัสซี่ก็ถ่ายให้ดูเหมือนเดิม วันนี้วันที่24วันเกิดลุงดูสิ มาทีไรก็สวยเหมือนเดิมเลยทุกคน ดูสิลุงเดินแล้วลุงไปลุงจะพาไปกินอะไรก็ไม่รู้ ดูสิ ดูดิยังสวยเหมือนเดิมเลยเนาะทุกคนดูสิสวยเหมือนเดิม ดูสิ beautiful มากเลยสวยมากเลยดูสิคะทุกคน เมืองนี้เขาสะอาดสะอ้านเนาะ อ๋อดูสิร้านอาร้านต่างๆ สวยมากเลยทุกคน ดูสิเจกัสซี่พาเดิน ดูดิที่helsingborgมาทีไรก็สวยเหมือนเดิมทุกคน ดูสิโอ้ร้านต่างๆ สวยมากเลยเจกัสซี่พาทัวร์นะวันนี้ เจกัสซี่พาทัวร์ในวันเกิดของลุงนะคะ ลุงแตงโม ดูสิสวยมากเลยทุกคน มาที่helsingborgก็สวยเหมือนเดิมเลยทุกคน เนาะ ไงบ้างคะเจกัสซี่พาทัวร์วันนี้ <laughs> ดูสิ beautiful มากเลยสวยมากเลยดูสิคะทุกคน เมืองนี้เขาสะอาดสะอ้านเนาะ อ๋อดูสิร้านอาร้านต่างๆ สวยมากเลยทุกคน ดูสิเจกัสซี่พาเดิน ลุงบอกพาไปกินกาแฟกับกินขนมปัง กินเค้กอะไรอย่างเงี้ย พอเข้าไปดูแล้ว ร้านบอกว่ายังไม่เปิดนะคะ ขายแต่ขนมปังอะไรอย่างเงี้ย
แมนสวีเดนได้ขนมปังไปกินตอนเย็นแล้ว
เออแมนสวีเดนมันเกิดแมนสวีเดนไม่ถือเลยอ่ะดูดิไม่ถือขนมปังตัวเองเลยอะ <laughs> ดูบรรยากาศสิคะอู้จะเดินไปทะเลแล้ว มันติดทะเลจะไปเดนมาร์กอ่ะ แต่ตอนนี้มาเดินเล่นๆ มาเดินกินกาแฟมาหลังจากที่กินอาหารเสร็จแล้วในวันเกิดของลุงสุดิ อ้าวลุงหล่อไหมวันนี้เออเป็นไงเป็นไง ลุงตัดผมมาอย่างหล่อเลย แมนสวีเดน โอ้ดูดิใกล้ถึงทะเลแล้ว ดูดิอู้สวยจังเลยเนาะ ดูดิโอ้ แต่วันนี้ยังไม่ได้ไปนะคะ วันนี้ไม่ได้ไป วันนี้ไม่ได้ไปนะเดนมาร์กบอกวันเสาร์บอกวันเสาร์จะพาไปนะคะ วันเสาร์เออ เออ no time บอก ดูสิคะถึงแล้ว ทะเลโอ้สวยมากเลย มาที่ทะเลที่จะไปเดนมาร์กดูสิคะสวยไหมคะโอ้สวยจังเลย นะ ดูอันนั้นเรือเขาจะไปอะไรกันไม่รู้ โอ้ดูสิคะไปแล้วเหรอ โอเค โอเค ไปละ Go go ละแก ดูสิคะโอ้สวยมากเลยดูสิ ดูสิเรือ แกพามาดูเรือนะคะ วันนี้สวยไหมคะโอ้โหวันที่24 birthday ลุง ลุงพาเดินเล่นที่helsingborgดูสิสวยมากเลยเนาะ ดูสิคะโอ้ลุงแตงโมเดินไปละ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย <laughs> ดูดิ ดูสิโอ้สวยมาก ว้าวสวยจริงๆเลยนะคะทุกคนดูเรือใหญ่สิเอาไว้ไปปาร์ตี้ มากับลุงนะคะวันนี้ลุงจะพาไปกินกาแฟหลังจากที่ทานสเต็กเสร็จแล้วตอนเช้า ตอนบ่ายๆนะ โอ้ ดูสิคะสวยไหมที่helsingborgสวีเดน ดูสิเรือลำใหญ่ญี่ปุ่นเหรอเนี่ย Japanese เหรอ ร้านอาหารอะไร ว้าวว้าวว้าวจริงๆเลยนะคะที่helsingborgสวีเดน เจ๊กัสซี่พาเดินเล่น นะวันนี้วันหยุด เดินกับลุงวันนี้เอ้ย <laughs> ลุงแตงโมกิน อะไรนะสเต็กเสร็จแล้วจะไปหากินกาแฟแต่มาเดินเล่นกันดูดิคะวันเกิดของลุง happy birthday ให้ลุงด้วยนะวันนี้ดูดิดูดิลุงแตงโม <laughs> ดูดิมาเดินเล่นมาเดินเล่น
เจ๊กัสซี่กับลุงก็มีความเหนื่อยแล้วนะคะ จะไปร้านไหนร้านไหนก็ยังไม่เปิดนะร้านที่ลุงชอบพอร้านไม่ชอบลุงก็ไม่นั่งอีกโอ้ลุงนี่จะเข้าแต่ร้านที่ตัวเองเคยนั่งนะคะ ได้แล้วก็ได้แต่ขนมปังมาค่ะร้านที่สองลุงบอก ไปไหนอีกไหมบอกไม่ไปละฉันจะกลับบ้านละ ก็เลยจะพากันกลับ Little House แล้วนะคะขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบายพบกันใหม่ EP หน้านะคะกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊กัสซี่นะ